ครับผมครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คเรื่องไฟนะครับผมไฟดับทางบ้านนำไขควงไปจิ้มดูแล้วมันมีไฟมาสองเส้นแก้ไขยังไงครับมันมาสองเส้นยังไงนะครับนี่ครับช่างหนูเสียบปลั๊กสมมติว่าตัวนี้เป็นไฟนอกบ้านนะครับเข้าคันเอาไฟในบ้านเรานะครับวัดดูง่ายๆนะครับไขควงไฟจิ้มดูบางท่านตกใจนะครับมาสองเส้นนะครับหมับนะครับอ่า แถบนี้ก็มานะครับ นี่นะครับสาเหตุที่มาสองเส้นอย่างนี้คือเครื่องใช้ในบ้านเราเราเสียบปลั๊กคาอยู่นะครับนี่สมมุติว่าเปิดไฟไว้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเราถอดไฟปิดไฟสวิตช์ไฟในบ้านนะครับถอดปลั๊กออก ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับเราเช็คง่ายๆคือเราถอดปลั๊กไฟในบ้านออกให้หมดก่อนมันจะไม่มีไฟมาครับเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราเสียบไฟในบ้านทิ้งไว้หรือเสียบตู้เย็นมันทำงานอยู่ใช้งานอยู่ มันก็ไม่ติดหรอกครับแต่ไฟจะวนครับเป็นอนุกรมมานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับง่ายๆอย่างนี้ครับคือบ้านๆตัวเช็คแบบช่างหนูช่างหนูทำให้ดูครับมีหลอดไฟหลอดนี้หลอดไฟขั้ว แอล อี ดี หรืออะไรก็ได้มีสอดมีไส้อะไรก็เราจิ้มคันเอาท์บนบ้านเราแล้วครับจิ้มด้านบนเลยครับด้านบนของคันเอาท์ที่เข้าบ้านนะครับนี่ครับระวังหน่อยครับจิ้มครับหมับเห็นไหมครับไฟติดนะครับเรามาจิ้มคู่ล่างนะครับคู่ล่างนะครับ หมับเห็นไหมครับไม่ติด สาเหตุที่มันไม่ติดเพราะอะไรครับแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันอาจจะเสียขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับเราจิ้มแบบแนวทะแยงดูก็ได้ครับจิ้มด้านล่างกับด้านบนนะครับจากเบรกเกอร์นะครับ หมับติดนะครับโอเคนะครับใช่ถูกต้องเลยนะครับเดี๋ยวไปจิ้มแนวขวางอีกทีนะครับ ทะแยงนี้ครับ ลายดิจิตอลนะครับหมับไม่ติด ก็แสดงว่าเบรกเกอร์ฝั่งนี้ แถบนี้ครับมันไม่ต่อสะพานให้นะครับมันถึงไฟไม่ผ่านมานะครับด้านบนติดแล้วครับดูอีกทีนะครับ อ่านี่นอกบ้านติดแล้วครับ ในบ้านไม่ติดแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ สะพานมันไม่ผ่านหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวหนูจะต่อเบรกเกอร์อีกแบบนะครับถอดปลั๊กนะครับคือเอามาจำลองให้ดูนะครับว่ามันเสียถ้าสำหรับช่างไฟเขามีมิเตอร์เขาจะวัดดูรู้นะครับจิ้มขาตั้งสเกลและ zero เข็มนะครับอ่าขึ้นนะครับอ่าผมฝั่งฝั่งนี้ครับยกเบรกเกอร์แล้วหมับครับขึ้นนะครับ แถบ N ครับของดิจิตอลนะครับ เห็นไหมครับแสดงว่าที่ไฟมันวนกลับแสดงว่าข้างนี้มันไม่ต่อเชื่อมสะพานให้นะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมีอีกแบบนะครับผมไฟอาจจะมาสามเส้นหรือก็ได้สี่เส้นหรือก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูอีกทีนะครับว่ามันมาแบบไหนแต่เมื่อกี้นี่แสดงว่าที่บนติดเสียในบ้านนะครับนอกบ้านไม่เสียสาเหตุที่มันดับที่ไฟมาสองเส้นนั้นเขาเรียกว่ากระแสมันไม่ครบวงจรนะครับมันเลยทำให้ไฟวนอนุกรมมาอีกขาหนึ่งไปอีกขาหนึ่งนะครับมันก็เลยมีไฟทั้งสองเส้นนะครับบางท่านก็ตกใจนำไขควงไปจิ้มแล้วไฟมาสองเส้นทำยังไงดีวะก็ต้องเรียกช่างนะครับแต่ดูช่างหนูแล้วพอพอจะมีพื้นฐานหน่อยก็จะแก้ไขได้เลยนะครับเดี๋ยวเช็คดูก่อนครับลายต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับอันนี้ไม่มีนะครับ นี่ไม่มีแล้วครับ อ่าแล้วหนูยกยกทางหนูยกเบรกเกอร์นะครับ มับเห็นไหมครับไฟในบ้านติดนี่ครับตอนนี้เขาเรียกว่าระบบมันสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับมันเลยทำให้ติดออกมาสับลงก่อนนะครับ ถอดถอดนี้ด้วยนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดมันเสียนอกบ้านมันจะเป็นยังไงครับสมมุติว่าที่เสาบนเสาบนแหลกบนอะไรเนี่ยหนูเคยเจอจากประสบการณ์นะครับด้านบนของคันเอาไฟก็มาสองเส้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันขาดของ neutral ไม่ใช่ขาดลายนะครับสมมุติว่านี่ครับสมมุติว่ามันขาดลายให้มันขาด neutral นะครับฝั่งนี้ออกไปเสียบปลั๊กก่อนนะครับ อ่าจิ้มดูตรงนี้ลายถูกหรือเปล่าครับถูกครับเห็นไหมครับแถบนี้ก็จะมาครับยกเบรกเกอร์ก่อนนะครับลืมครับขอโทษทีนะครับยกเบรกเกอร์ครับมาครับ ที่ฝั่งนี้ก็มานะครับหมับก็มานะครับเพราะว่าไฟในบ้านเราใช้อยู่นะครับ แต่ที่บนนี้ลงคันเอาของเบรกเกอร์ฝั่ง neutral นี่ครับก็มาครับ มันจะมาทั้งหมดสี่เส้น นะครับผมเนื่องด้วยอะไรครับเพราะว่ามันไม่ครบวงจรครับแต่เรื่องเรื่องเป็นสายนอกบ้านนะครับบางทีเขาต่อไว้มันเป็นขี้เกลือมันหลวมเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไฟมาทั้งหมดสี่เส้นเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สมมติว่ามันหลวมแล้วถ้าเรา นำไฟไปจิ้มเงี้ยยังไงก็ไม่ติดหรอกครับด้านบน เนี่ยแสดงว่า มันเกิดการเสียหายนอกบ้านนอกแหลกและที่เสาหรือไม่ที่บ่อครับไฟมันถึงวนมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นี่เขาเรียกไฟมาสี่เส้นเลยครับ แต่ถ้ามันขาดสายลายแถบนี้ มันจะไม่วนนะครับมันจะมีมาเส้นเดียว สรุปแล้วถ้าสายนี้ขาดไปมันก็จะไม่มีไฟมานี่ครับไม่วนเลยนะครับสรุปง่ายไขควงจิ้มอยู่แล้วไม่มีไฟเลยทั้งสองแถบทั้งล่างทั้งบนเป็นหน้าที่ของช่างไฟฟ้านะครับต้องโทรเรียกเข้ามาครับเราไม่สามารถจะทำเองได้นะครับที่หนูว่ามาทั้งหมดสี่เส้นมันเสียนอกบ้านนะครับแต่ครั้งแรกที่หนูทำให้ดูนั้นมันเสียในบ้านครับผมไฟจะมาสองเส้นเราตรวจเช็คง่ายๆ บ้านๆก็ทำแบบช่างหนูเลยครับหลอดไฟขั้วเลยครับจิ้มดูเลยครับจิ้มทั้งล่างทั้งบนถ้ามันติดด้านบนแสดงว่าเสียในบ้านมาจิ้มด้านล่างไม่ติดแสดงว่าไม่คันเอาหรือว่าฟิวหลอดบางส่วนลูกเก่ามีหลอดฟิวนะครับมันขาดมันก็วนมาได้เหมือนกันนะครับผมง่ายๆนะครับถ้าดูช่างหนูแล้วจะง่ายนะครับวิธีตรวจเช็คมีหลอดไฟหลอดเดียวก็เช็คได้นะครับถ้าเกิดจิ้มไปแล้วมันไม่ติดในบ้านแสดงว่า ไฟด้านบนเสีย นะครับดูง่ายๆนะครับผมถ้าจิ้มด้านบนติดเสียในบ้านนะครับถ้าจิ้มด้านล่างไม่ติดมันจะเสียในบ้านง่ายๆนะครับผมการดูช่างหนูแล้วน่าจะรู้นะครับผมว่าสาเหตุไฟที่มาสองเส้นนั้นเพราะเหตุใดครับเช็คง่ายๆครับผมสำหรับดูช่างหนูแล้วจะทำได้ทุกคนนะครับก็คลิปนี้ช่างหนูก็ขอฝากขอจบเพียงเท่านี้ครับผมมีอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดสั่นนะครับมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาเสนอให้ดูแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมสวัสดีครับตัวนี้เบรกเกอร์เสียนะครับถ้าจิ้มบนติด นะเสียได้เสียในบ้านนะครับถ้าจิ้มข้างล่างไม่ติดนะครับนี่ครับข้างล่างไม่ติด เห็นไหมครับ ถ้าจิ้มอย่างนี้ติดครับแสดงว่าเสียในบ้านนะครับ ง่ายๆถ้ากลับทะแยงอย่างนี้ นี่แล้วจิ้มอย่างนี้ติด ชัดชัวร์ครับแสดงเบรกเกอร์เสียครับเสียข้างในข้างหนึ่ง จิ้มอย่างนี้ไม่ติดนะครับ แล้วไฟมันก็จะมาสองเส้นนะครับ นี่มับ มับเห็นไหมครับง่ายๆแสดงว่าเสียในบ้านนะครับอย่างนี้ครับง่ายๆครับดูช่างหนูแล้วง่ายครับ